เพื่อนๆพาชมเครื่อง เขียง สามอันยี่สิบเก้ายูโรสามสิบนั่นแหละมัน อยากได้เขียงใหม่เพื่อนๆจ๋า ชมเขียง เครื่องใช้ในครัว ครัวเรือน ใส่ซอส นึ่งปลาอันนี้หักอ๋อไม่ใช่เขาทำแบบนี้ ทพีทพีเพื่อนๆแล้วก็พวกหม้อ มีด ดูเครื่องครัวจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ให้ทำชูชี อือฮึ เอาไม้อันนี้ดูสิ ดูเพื่อนๆไม้ ห้ายูโร หาเครื่องอยากได้เขียงเพื่อนๆ อือฮึ แต่อันนั้นน่าซื้ออยู่ ตัวนี้น่าซื้ออยู่ อยากได้อันเนี้ย อยากเปลี่ยนไอ้นั้นนะ เออ เดี๋ยวจะเอาอันนี้แหละวันนี้ เอาอันนี้สามอัน เอาไว้หั่นผักอันนึงเอาไว้หั่นอันนั้น หั่นเนื้อ เพราะอันเก่ามันเก่ามากแล้วเนาะเดี๋ยวจะเปลี่ยน เดี๋ยวจะเปลี่ยน
Geachte bezoekers van de Bijenkorf. Wij hebben er alles aan gedaan om het winkelen voor u zo prettig en veilig mogelijk te laten verlopen. Houd u alstublieft anderhalve meter afstand van elkaar, ook van onze medewerkers.
อันนี้ ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อน
En volgt u de voorschriften en aanwijzingen in de winkel.
สวยไหมสวยไหม แก้ว
Betaal het liefst met pin, creditcard of contactloos. Het dragen van een mond- en neuskapje is verplicht.
สวย เขาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ชมเครื่องครัวจะวันนี้ชมเครื่องครัว ตะกร้ามะม่วงเอ้ยตะกร้าใส่ผลไม้ น่ารักดีเนาะ ตะกร้าใส่ผลไม้ ของแพงอยู่ อันนี้ก็ค่ะน่ารักดี <laughs> ดูเขาใส่ อันนี้เราว่าจะมาดูอันนี้เพื่อนๆเอาไปใส่อันนี้ให้ลูกอะ แค่โถอันเนี้ย สี่สิบเพื่อนๆสี่สิบบาท เนี่ยตัวเนี้ย <laughs> สี่สิบยูโร เออตะกร้าใส่ผลไม้สวยน่ารักเลย อืม อืมอันนี้ที่ใส่ผักไม่ให้มันที่นั่นเนาะ ดี อันนี้ที่ปอกกระเทียม อืม เที่ยวด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ๋า ดูอันนี้ อันนี้ที่คั้นผล น้ำมะนาว เจ็ดยูโร อือฮึ เครื่องใช้ในครัวเพื่อนๆ อือฮึ อันนี้น่ารักเด็กของเด็ก อือฮึ น่ารักเด็ก ทำไมหันหน้าไปโอ้ตาเขาหลุดเหรอ น่ารักดี อืมน่ารักมากเลย ของเด็กจ้ะโอเคจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ สวยมากเลยอ่ะ สวย จานใบไม้เนี่ยเพื่อนๆ ใส่ปลาเนาะนึ่งปลาแล้วก็ใส่ สวย อืม สวยมากเลย สวยสวย พาชมพาเลาะเพื่อนๆเครื่องใช้ในครัวเรือน